ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เราไปในป่ามาเลยนะครับ
ครับ
เราไปสระบุรีมาครับ
ครับ
แล้วเราไปเจอร้านมาร้านหนึ่งชื่อร้าน
อ่า
LEAF Garden
อ๋อลีฟที่
เอ๊ะ
Leaf ที่แปลว่าใบไม้ครับ Leaf Garden ในป่าเลย
ในป่า อ๋อ
อ๋อ
อืม
ชื่อร้าน Leaf Garden
อ่าอ่าอ่า
ใช่ น่ารักมากเลยบรรยากาศนี้มันดีมากๆเลยผมว่าจริงๆแล้วบรรยากาศดีขนาดนี้อาหารมันควรจะต้องอร่อยด้วยนะก็เลยเฮ้ยเอาคนของเราลองสืบทราบดูโอ้ผมก็อาหารใช้ได้เลยครับแล้วความตั้งใจ
อ่า
อืม
ในการทำสูงมาก
โอ้
วันนี้เมนูที่เขาจะมาสอนเราก็คือแกงเขียวหวานลูกกล้วยผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะว่าคนที่เวลาที่คิดอะไรอย่างนี้แล้วทำอย่างนี้คำว่าแกงเขียวหวานนะท่านทำเป็นอยู่แล้วแต่ลองดูวิธีการของเขาแล้วก็ทำงานอย่างไงกับมันและเดี๋ยวนี้มันหายากแล้วด้วยเพราะไอ้ลูกกล้วยเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยทำละโดยเฉพาะอย่างนี้ในกรุงเทพก็หากินยาก
ครับ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกุลธิราแก้วกล้าจากร้าน LEAF Garden ครับพี่พลอยครับพี่พลอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่พลอยเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
พลอยมานี่ลูก พลอยยืนตรงนี้เลยพลอยอาก็อาจจะพูดเกินไปนิดนึงว่าอยู่ในป่าแต่ความรู้สึกของอาความที่ร้านเธอมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกดีมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆทำไมทำไมได้ที่ตรงนั้นที่ใครตรงนั้น
เป็นที่ของคุณตากับคุณยายค่ะ
เหรออ๋อแล้วเราไปแฝงตัวอยู่เหรอ
เขา ค่ะ ไปขอ ไปขอเขาอยู่ค่ะ
ไปขอเขาอยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้จะตอบว่าจะตอบว่า
เอ๊ะ
จริงๆไม่ได้แฝงก็ฮุบมาเนี่ยแหละค่ะ
ก็ไปแฝงตัวอยู่นะตรงนั้นอยู่ริมอะไรครับ
เอาไปแฝงตัวอยู่
ริมแม่น้ำป่าสักค่ะ
อยู่ริมแม่น้ำป่าสัก้เลยทันโทษนะ
โอ
ค่ะ
คะที่ตรงนั้นประมาณสักกี่ไร่อะที่ทำ
สี่ไร่ค่ะ
สี่ไร่นะฮะและริมแม่น้ำป่าสักนี่ตอน
ใช่ค่ะ
หืม
แรกไม่ได้ทำร้านอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกทำอะไรอ่ะ
ตอนแรกก็คือ เอ่อ คุณตากับคุณยายอะค่ะ ชอบปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
เออ
ทำการเกษตรค่ะ
อืม
ด้วยพื้นที่ตรงนั้นน่ะค่ะ มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ
อืม
คุณตากับคุณตา ยายก็เลยชอบค่ะ ปลูกผักต่าง ๆ นานาชนิด
อืม
เริ่มพูดไม่ไปแล้วจ้ะ
ค่ะ
ออกหมายถึงว่าตายายอยู่ริมน้ำเนี่ยแหละแล้วก็ชอบปลูกผักอะไร
ไม่ใช่พยายามพยายามจะพูดให้ดีที่สุดที่จะพูดได้แต่เริ่มไม่ไปแล้วหา
ค่ะ ใช่
เอาเนี่ย
คำพูดไม่เจอแล้ว
พี่บอยพี่บอย
พูดธรรมดาก็ได้
พูดธรรมดา
แหมพยายามมากเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เหมือนกันนะนั่งตอนแรกผมนั่งคุยด้วยนะ
พี่บอย
ร้านเราร้านเราจะตั้งใจทำบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พยายามจะ ไม่ต้องตื่นเต้น
ร้านเรา จะตั้งใจทำอย่างนั้นเราจะใช้วัตถุดิบที่อยู่ในบ้านแล้วเป็นลมไปเลยครับชักชักชัก
ตื่นเต้นค่ะ
พี่บอยครับ
อืม
ค่ะ
คุณตาคุณยายปลูกผักไว้กินเองหรือว่าขาย
ใช่ปลูกผักไว้กินเอง
ปลูกผักไว้ทานเองค่ะ แล้วก็มีแบ่งขายด้วยค่ะ
บ้างส่วนหนึ่งแต่ว่า
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนของสระบุรี
ใช่ค่ะ
เออ
อ่า ติดโรงเรียนสองคอนวิทยาคมค่ะ อำเภอแก่งคอยค่ะ
อยู่แก่งคอย
อ๋ออยู่
แกงคอย
ใช่ค่ะ
อยู่แก่งคอย
แก่งคอย
ใช่ค่ะ
สระบุรีก่อน
คอยใครพี่
คอยทั่วเลย
คอยลูกค้าเลยตอนนี้
คอยทั่วเพราะว่ามันเป็นแก่งเดิมทีเดียวมันเป็นแก๊ง
คอยลูกค้าทุกคนเลยค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เลย
โอ้ย
เอาเอาแค่แกงคอยพอ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเกิดเราจะไปเขาใหญ่ เราจะไปเขาใหญ่ไปฐานะผ่านแก่งคอย
ค่ะ
เขาใหญ่ก็เรื่องของเขาดิเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะเราไม่ถูก
ใช่ครับ โอ้ใจมัน
<laughs> ไม่ใช่ที่ที่ฉันเล่นบอกฉันเอาเข้าเรื่องเลยนะโอเคนะท่านผู้ชมครับเผื่อจะผ่านมาเนี่ยท่านต้องไปดูว่าเฮ้ยร้านตรงนี้อยู่ตรงไหนปักหมุดก็จะเจอเลย
พูดถึงสถานที่
Leaf Garden นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยด้วยใจรักอะว่าง่ายๆอยากจะทำอะแล้วพอทำขึ้นมาโอ้โหปรากฏว่าเฮ้ยมันใช้ได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ อร่อยเลยค่ะ
ใช่ไหม อร่อยอู้อร่อยเลย
อร่อย อร่อยจริงๆอร่อยค่ะ
อันนี้ท่องมาจากบ้านนะท่านผู้ชม ไม่ไม่อร่อยจะได้ออกครัวคุณต๋อย
ค่
ใช
เหรอแต่นี่เวลา
่
ะ
ที่เขาทำเนี่ยวันนี้เมนูที่จะมาสอนอยากให้ดูอยากให้ดูเพราะเหตุผลว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ทำกันแล้วในกรุงเทพเราจะมาหาไอ้ลูกกล้วยกินกันอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอเขายังทำอยู่แล้วทำกับ
ไม่
แกงเขียวหวานค่ะ
อะไรล่ะ
แกงเขียวหวานกระดูกอ่อนใบพายค่ะ
นี่เขาใช้กระดูกอ่อนใบพาย
กระดูกอ่อน
ใช่ค่ะ
ด้วย แล้วดูวิธีที่เธอทำงานนะผมก็ไม่รู้ใครสอนใครสอนอะ
เป็นคุณป้าค่ะสอนค่ะ
คุณป้าคุณป้านี่เก่งมากเลยนะ
เก่งมากค่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมครับใช้ตาใช้ยายไม่พอใช้ป้าต่ออีกครับ
เดี๋ยวนะ
เป็นคนที่ครอบครัว
ขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือตลอด
พี่บอยหนูถามว่าพี่ทำอะไรบ้างในวันวัน
เออใช่วันวัน
ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเลยนะ
อ๋อเขาทำทุกอย่าง
เออพี่ทำอะไรบ้างเดี๋ยวของสูตรของคุณ
ฉันไม่เชื่อพลอย
ทำทุกอย่าง
ป้า
นี่นี่
ค่ะ
ทีมเธอยกนิ้วเลยว่าใช่ใช่ใช่ สวัสดีด้วยครับพวกเราสวัสดีกล้องด้วยทุกคนเลยครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณป้านี่คือคนริมสุดที่มีกระเป๋านะฮะ
ขวาสุดขวาสุด
ใช่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยทางขวาสุดนี่คุณป้านะครับแต่คนยกนิ้วโป้งคนนั้นนะครับคนนี้นะเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ยกนิ้วโป้งว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมเออ
อันนี้ อันนี้
ทำค่ะ
เห็นไหม
อันนี้ไม่ใครครับ
เป็นใครเป็นใคร
อันนี้เป็นคุณน้าค่ะ
คุณนะเนี่ยเห็นไหมมันใช้ทั้งตระกูลจริงๆ
ใช่
เออ
อ่ะ
แล้วไม่ธรรมดาด้วยนะ
ใช่
เออ
คุณน้านี่เป็นนายทุนอ๋อเป็น
ใช่ค่ะ
เรามาดูกันดีกว่าล้อเล่นกันพอสนุกสนานให้เขาเนี่ยมีจิตใจสบายขึ้นแล้วเรามาดูว่าเขาทำยังไงกับแกงเขียวหวานลูกกล้วยจาก
ธนาคาร
Leaf Garden สระบุรี ดูดิท่านผู้ชม
โอ
ผม้พูดตรงไหนผิดบ้างอะมันน่าไปไหมท่านผู้ชมแล้วติดกับแม่น้ำเลยนะฮะแม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำป่าสักค่ะ
แม่น้ำป่าสักท่านผู้ชมสี่ไร่แล้วข้างในเป็นต้นมงต้นไม้เงี้ยเต็มไปหมดเริ่มต้นจากเอากล้วยน้ำว้าดิบมาก่อน
ค่ะ
เอามาต้ม
ต้มกับน้ำเดือดจัดค่ะ
ต้มกับน้ำเดือดจัดเป็นเวลาประมาณ
ยี่สิบ นาทีค่ะ
ยี่สิบนาทีต้มกล้วย
ให้ กล้วยสุกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
กล้วยดิบนะฮะกล้วยดิบนะเอามาต้มให้มันสุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พักมันให้เย็นเรียบร้อย
ค่ะ แล้วก็ปอก
ครับ
ค่ะ หั่นเตรียมแกงค่ะ
ครับนี่ฮะ นี่กล้วยดิบเลยนะท่านผู้ชมนี่นี่นี่เห็นไหมตัดไปเราจะรู้เลยมันเป็นกล้วยดิบแล้วเขาหั่นสวยเขาหั่นแบบนี้หั่นเป็นสามเหลี่ยมสินะสามอันนะว่าง่ายๆนะครับเสร็จแล้วหางกะทิ
ค่ะ อันนี้
ใช่ไหมครับ
หางกะใช้หางกะทิในกะ
ลงไป
เทลงไปค่ะ แล้วก็เอากระดูกอ่อนใบพายลงไปตุ๋นค่ะ
เขาตุ๋นกับหางกะทินะท่านผู้ชมกระดูกเอาแทนที่เขาจะต้มน้ำไม่ใช่ครับเขาเคี่ยวไฟอ่อนๆอยู่อย่างนี้ประมาณสองชั่วโมงเต็มๆนะ
สองชั่วโมงค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะตุ๋นให้มันได้กระดูกมาและความที่กะทิมันก็จะเข้าไปในเนื้อกระดูก
ใช่ค่ะ มันจะมีความหอมของกะทิ
นี่พักไว้ คราวนี้เริ่มต้นทำเอาหัวกะทิลงไป
ค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้วิธีการผัดพริกแกง
อ่าเอาหัวกะทิลงไปแล้วผัดพริกแกงนั่นก่อนอื่นเขาต้องทำให้กะทิแตกมันก่อนป่ะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องแกง
แล้วก็ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ
พริกแกงนี่ครับใส่พริกแกงลงไป
ค่ะ ใส่พริกแกงลงไปผัด
ผัด
เคี่ยวให้กะทิแตกมันค่ะ
อ่าจน อ่า
แล้วก็ขึ้นฟูค่ะ
พอมันน้อยลงไปนี่ก็เสิร์ฟเติมไปอีกหน่อยหนึ่งเติมไปหน่อย
ใช่ค่ะค่อย ๆ หยอดกะทิรอบ
ค่อยๆหยอดกะทิ
ๆ กระทะค่ะ
เพื่อการผัดพริกแกงเฉยๆนะท่านผู้ชมเสร็จแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาครับผม
ค่ะ น้ำปลาค่ะ
นี่ครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ค่ะ
แล้วก็ได้เครื่องแกงพักไว้
ใช่ค่ะ
คราวนี้ใส่น้ำมันลงไปในกระทะครับท่านผู้ชม
ใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมค่ะผัดให้หอมค่ะเจียวให้หอมค่ะ
เอากระเทียมไปเจียวอ่าไปผัด เจียวให้หอม
ใส่พริกแกงลงไปผัดค่ะ
แล้วก็ ใส่พริกแกงอีกต่างหากผัดอีกต่างหากนะครับ
ใช่ค่ะผัดอีกค่ะ แล้วก็เอากระดูกอ่อนใบพายที่เราเตรียมตุ๋นไว้อะค่ะผัดลงไปค่ะ
เอา อ่า พร้อมกับ
กล้วยค่ะที่เราต้มไว้ค่ะ ให้ผัด
ใส่ลงไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้ใส่หางกะทิลงไปด้วย
ใส่หางกะทิค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ
ปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว
ใช่ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย
สองน้ำตาล
ค่ะ แล้วก็น้ำปลา
แล้วก็น้ำปลานี่ครับ
ใช่ค่ะ
ดูดีๆนะครับ แล้วก็
เอ่อ ต ตบท้ายด้วยใบมะกรูดฉีกใบมะกรูดลงไปค่ะ
ฉีกใบมะกรูดลงไปครับผม
แล้วก็ใส่ใบโหระพา
โหระพา
พริกซอย
แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงซอยสวยๆอย่างนี้ใส่ลงไปนี่ครับนี่คุณป้าทำเห็นไหมฮะ
พริกชี้ฟ้าแดงซอย ค่ะ ใช่ <chuckles>
แล้วก็เอามาใส่นี่หม้อทองเหลืองด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับใส่อย่างนี้เสิร์ฟอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ที่ร้านนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ แกงเขียวหวานลูกกล้วยครับ
ลูกกล้วย กล้วย
มา มา
ท่านผู้ชมครับ เครื่องแกงเขียวหวานของเขาเนี่ยนะครับมันจะแบบว่า สุดสุดจริงนะฮะใครไปกินเดี๋ยวก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะ มันพริกแกงเขาไม่ปลาคาแก่ทำให้
ปลา
มันปลามากไปใช่ไหมเขาเลยก็
ใช่ค่ะ เราจะเลือกใช้ข่าที่
ไม่แก่มาก
ไม่แก่มากค่ะ ติด มีสีชมพูค่ะ
ยังต้องติดสีชมพูนี่คุณป้าบอกนะฮะอันนี้ไม่ได้รู้เองหรอกนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
วัตถุดิบหลักที่ทำมาทำเครื่องแกงเนี่ยนะมาจากข้อดีคือมันมาจากสวนของคุณตาคุณยายทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดจริงๆนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ต้นขานี้ไม่แก่จนเกินไปนะฮะถ้าใช้ขาแก่พริกแกงมันก็จะออกปลาปลา
ค่ะ ปลาใช่ค่ะ
นี่นี่นี่คุณคุณป้าสอนไม่หมดเลยแล้วรู้เรื่องยัง
รู้ค่ะเพราะว่าเป็นคนทำ
รู้แล้วนะโอเค
ทำในครัวค่ะ
เหรอโอ้โหตะไคร้อะตะไคร้เป็นไงใช้เฉพาะอะไร
ใช่ค่ะ ตะไคร้เราจะเพาะ ใช้โคนต้นค่ะ
ท่านผู้ชมดูเขาทำเครื่องแกงเขาคิดตะไคร้เขาใช้เฉพาะโคนต้นเท่านั้นไม่เอาส่วนปลายเพราะอะไร
มันจะติดเปรี้ยวค่ะ
ถ้าเราใส่ทั้งหมดไปถึงต้นส่วนปลายมันจะเปรี้ยวครับเครื่องแกงมันจะออกรสเปรี้ยวถ้าท่านทำเครื่องแกงแล้วมันเปรี้ยวแสดงว่าท่านใช้ตะไคร้สูงเกินไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สูงเกินไปนี่นี่คุณป้าบอกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
กล้วยดิบ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช้กล้วยดิบ
กล้วยดิบเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ
กล้วยน้ำว้าใช้
ค่ะ
อยาก
เอ่อ ที่มันไม่ เอ่อ ไม่แก่จัดค่ะ
ใช่
ไม่แก่จัด
ใช่
ก็ต้มทั้งเปลือกเลย
มันจะเหนียวหนึบนะมัน
ต้มทั้งเปลือกเลยค่ะ มันจะหนึบค่ะ
ถ้าถ้าถ้าปอกก่อนเจ๊งเลยนะฮะต้องต้มทั้ง
เนี่ย
อ๋อ
เปลือกนะครับมันจะเหนียวหนึบแล้วมันไม่อมน้ำถ้าไปปอกก่อนตอนต้มมันอมน้ำเสร็จหมดเลยเจ๊งกันพอดีนะครับ
ใช่ต้มทั้งเปลือกค่ะ ใช่ ค่ะ
เละด้วยนะ
ที่ร้านใช้กะทิสดคั้นใหม่ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ต้องคั้นเป็นกะทิสดคั้นใหม่ทุกวันค่ะ
นี่ คุณอ้อครับ
อร่อยมาก
นะฮะ
คือเราแยกกินทีละชิ้นนะ คือเอาตัวเอาตัวเอาตัวซี่โครงใบพายก่อนนะครับ มากินนะครับ ตรงซี่โครงใบพายที่มากินอ่ะ มันก็จะมีกะทิอยู่ในนั้นจริงๆ เพราะมันนุ่มมาก พริกแกงมีความเผ็ดกำลังพอดีไม่ได้ไม่ได้ขโมยซีนกะทิหรือพริก หรือว่าพริกของแกงเขียวหวานเลยครับ แล้วมันนัวมากกล้วยดิบ โอ้โหอันนี้ว้าวมากครั้งแรกในชีวิตคือผมไม่เคยกินเลยมันนุ่มแล้วมันมีความแบบมีความหนืดๆของมันแล้วฝาดนิดๆนะครับมันทำให้แทนผักอย่างอื่นนะเพราะฉะนั้นในเมนูนี้มันคือแบบโอ้โหสมบูรณ์แบบมาก
อืม นี่ผมผมสารภาพอะไรหน่อยแทรกนิดเดียวอะ ผมก็ปัญยงตักอย่างดีนะนึกว่าตักใบพายอันเล็กกล้วย <laughs> แต่กล้วยดิบมันอร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆมันอร่อยมากเชิญครับคุณโกครับ
กล้วยดิบอร่อย
คือจะบอกคุณผู้ชมว่า
โอ้โหมันทำกับข้าว
คือ LEAF GARDEN
โอ้โห
โอ้โหฝีมือเว้ย
นะ
คือ ถ้าไปที่นี่นะคุณผู้ชมลองลองสั่งอันเนี้ยหนูไม่รู้ว่าที่ร้านเป็นยังไง แต่แค่กินเมนูเนี้ยหนูรู้เลยว่าที่ร้านเนี้ยเขาใส่ใจทุกรายละเอียด
ใช่อืม
คือหนึ่ง
อืม
เขาใช้เลือกใช้ใบพายมาทำมันจะทุก
อืม ไม่ได้ใช้ใบพาย
ที่โคใบพายไงเขาเรียกใบพายอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เขาเลือกใช้ส่วนใบพายมาทำ
อืม
นะครับ แล้วก็มันจะมีทุกทุกชิ้นมันจะมีกระดูกอ่อนทำให้เราแบบ ไม่เสียความรู้สึกแม้เลยสักชิ้นเดียว แล้วก็
อร่อยมาก
เขียวหวานไม่ใช่ว่าใช้กะทิข้นๆใช้หางกะทิ แล้วก็หนูบอกเลยพริกแกงนี่กัดโคนลิ้น
ใช่ ใช่
พริกแกงเขานี่ทำถึง
อืมอืม
คุณผู้ชมไปแล้วลองไปทานนะครับ แล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าคำว่า สระบุรีนะครับ แกงเขียวหวานลูกกล้วยจากร้าน LEAF GARDEN เอาไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ยินดีพี่พลอยพี่โอ้โหอร่อยจริงอร่อยมาก
ยินดีด้วยจริงๆท่านผู้ชมมันอร่อยจริงๆฮะและในบรรยากาศแบบนั้นฮะแต่ขนาดตอนออกรายการบอกแล้วนะว่าเดี๋ยวมาออกรายการให้ช่วยทอดไข่ดาวมาให้สักฟองนะไม่ทอดนะฮะ
โอ้โหเขียวหวานด้วย ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะฮะวันหลังเตรียมมาด้วยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อคิดว่าจะได้มาอีก
เดี๋ยวมาอีกรอบค่ะ
โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วและที่ร้านยังมีขนมอร่อยด้วยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เค้กเนี่ยเค้กมะตูมใช่ไหม
ใช่ค่ะ เค้กมะตูมค่ะ ตัวนี้เป็น
เดี๋ยว
signature ของที่ร้านค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีคนทำแล้วเห็นไหมแล้วพอไปบ้านนอกบ้านนอกเงี้ยแล้วกินอย่างเงี้ยความรู้สึกอย่างเงี้ยมันดีจริงๆวันนี้ขอขอบคุณคุณกุณธีราหรือคุณพลอยขอบคุณร้าน
ค่ะ
Leaf Garden ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเขาอยู่อย่างนั้นนะครับ เรายังตามไปจนถึงเราเอาบรรยากาศมาให้ท่านด้วยเอาอาหารดีๆมาให้ท่านด้วยสลึงบาทเขาไม่ได้เสียนะครับ
ใช่ค่ะ
เราไปเราเอามาให้กับท่านจริงๆเพราะนี่คือครัวคุณต๋อยขอบคุณทีมทั้งหมดเลยนะขอบคุณคุณป้านะครับขอบคุณคุณป้าคุณน้าคุณลุงขอบคุณทั้งหลังอุ้ยข้างหลังน่ารักเลยนะครับโบกมือโบกไม้กันข้างหลังนั่นเป็นใครสองคนนะโบกมือโบกไม้
แฟนผมครับ
ฮะ
เป็นลูกชายค่ะ
ไอคนโบกมือผู้หญิงสองคนไอ้นี่บอกลูกชาย
อ๋อ ทีม งาน
ทีมงาน
ทีมงานค่ะ
ทีมอืมระวังนะลูกชายถ้าจะจีบไอ้ทีมงานสองคนเนี้ย
โอ้ เขาเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กค่ะ
อ๋อเหรอเป็นไรนะ
ค่ะ
พี่แท้ๆ
เออแทง
อ๋อเหรอโอ้ยดีจังเลยว่ะ
น่ารักน่ารัก
พี่แท้ๆเลยเหรอ
ใช่ค่ะ บาริสตาของที่ร้านด้วย
อ๋อคนไหนบาเลซ่าคนไหน
ใช่ใช่
เหรอเธอทำไอ้นี่อร่อยมากนะ
ใช่
อ๋อ
ไอ้เค้กเนี่ย
ผมผมไม่ได้ทำเค้กครับเอ่อพี่
เออดีแล้วฉันว่าแล้วฉันว่าเอาน้าทำอุ้ยตายแล้วบ้านนี่เยอะให้ท่านผู้ชมฮะลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ใช่ครับคุณน้า
ครัวคุณต๋อย